สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Matchbox Moving Part นะครับ เป็น 2016 Chevy Camaro นะครับ นี่ Matchbox ก็จะเป็น แพ็คสีส้มแบบนี้เลยนะครับส่วน Moving Part ของ Matchbox ก็จะมีการไดคัตของแพ็คแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถ เปิดประตูหรือว่าเปิดฝากระโปรงของรถได้นะครับ ในส่วนของ Moving Part นะครับ คันนี้จะเป็น Chevy Camaro สีดำคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะบอก รายละเอียดต่างๆเหมือนเดิมนะครับของแพ็ค เดี๋ยวเรามาดูเจ้ารถด้านในกันเลยนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น เจ้า Chevrolet Camaro นะครับ คันสีดำคันนี้แล้วนะครับ Chevrolet Camaro เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรถที่เป็นที่รู้จักแล้วก็โด่งดังจากบท Bumblebee ในเรื่อง Transformer นะครับ แต่คันนั้นจะเป็นสีเหลืองคันนี้เป็นสีดำนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นปี 2016 นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู detail ด้านล่างก่อนเลยนะครับ ด้านล่างคันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ สีเทา แล้วก็จะมีบอก detail นะครับว่าเป็น 16 Chevy Camaro นะครับ แล้วก็มีเลข serial นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Matchbox นะครับ แล้วก็บอกว่า 2017 Mattel Made in Thailand นะครับ คันนี้ที่ใต้ท้องก็จะมี detail มาให้พอสมควรนะครับ เรามาดูที่ภายนอกกันนะครับ คันนี้จะเป็นคันสีดำเงาเงามีประกายมุกอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่ มาดูที่ด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าคันนี้ก็จะเป็น หน้าทรงแหลมๆเป็นเอกลักษณ์ของ เจ้า Camaro นะครับ แล้วก็ที่ไฟหน้าก็จะทำเป็นสติกเกอร์ decal มาให้ด้วยนะครับ ตรงกระจังมีโลโก้ของ Chevrolet นะครับ ตรง ด้านล่างตรงนี้ก็จะทำลึกเข้าไปนะครับสวยงามเลยนะครับลึกเข้าไปแบบ ดูมีมิติมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแพ็คของ Moving Part นะครับจะสามารถ เปิดฝากระโปรงหน้าได้ด้วยนะครับ นี่พอเปิดมาก็จะเห็น มีเครื่องยนต์อยู่ด้านในนะครับมีเก็บดีเทล สีของด้านในมาให้ด้วยนะครับ ถือว่า รายละเอียดดีเทลดีเลยนะครับ นี่สามารถเปิดกระโปรงได้ด้วยนะครับคันนี้ เราก็มาดู ที่ด้านข้างกันนะครับคันนี้จะมีกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ นี่เป็นติ่งๆยื่นออกมา มาดูที่ด้านหลังครับ ด้านหลังโหดีเทลดีเลยครับมี ไฟหลังมาให้ แต้มสีมาให้สวยงามนะครับมี โลโก้ของเชฟโรเลตแล้วก็มีป้ายทะเบียนด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ที่กันชนหลังก็มี detail กันชนด้านล่างมาให้ด้วยครับ คันนี้จะเป็น กระจกใส หน้าหลังนะครับตรงด้านข้างจะไม่มีกระจกนะครับ แล้วก็จะเห็น detail ของ ภายในด้วยนะครับ นี่เห็นคอนโซลชัดเจนนะครับเห็นเบาะ แล้วก็เห็นพวงมาลัยนะครับเป็น มาดูที่ล้อกันบ้างครับ คันนี้ล้อสวยมากๆเลยนะครับเป็น แม็กสีทอง5ก้านนะครับ นี่ล้อสวยมากครับ แต่คันนี้จะเป็นล้อพลาสติกนะครับ นี่สวยมากครับล้อ แล้วก็แต่ว่าจะให้ตัวไม่ได้นะครับแล้วก็ ลื่นไหลครับ นี่เปิดฝากระโปรงโชว์เท่มากครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Chevrolet Camaro คันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids นะครับหรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิวหรือว่ามีของเล่นอะไรใหม่ๆมารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift2kids ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ